สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้ก็จะพาทุกคนเข้าไปทำการตั้งค่าไลฟ์สดพรีเมียร์โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปนั่งไลฟ์สดอยู่หน้ากล้อง ไม่ต้องไปนั่งอ่านข้อความเพื่อนๆ เราจะทำการไลฟ์สดพรีเมียร์โดยการตอบแชทเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งเนาะเพราะว่าการที่เราไปนั่งอยู่หน้ากล้องเนี้ยบางครั้งเราก็อาย บางครั้งเราก็อ่านข้อความเพื่อนไม่ทัน มันใช้พลังเยอะตัวนี้นะ แล้วบางครั้งเรามีความรู้สึกแบบเราเกรงใจเพื่อนอะเออเพื่อนต้องมานั่งเฝ้าเราอย่างเงี้ยอ่าแต่ถ้าไลฟ์สดพรีเมียร์เนี้ยเพื่อนสามารถมาจอดให้ได้เลย คุยกันเสร็จปุ๊บปั๊บอ่าทางข้อความแชทก็สามารถจอดให้ได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ โดยเราทำคลิปแล้วก็เป็นธรรมชาติเป็นดนตรีเสียงเพลงประกอบใส่ โดยที่ว่าเราจะต้องไปทำการตัดต่อคลิปก่อนนะ จาก KineMaster จากแอปใดๆก็แล้วแต่นะ ไปทำการอัพเพลงใส่โหลดเพลงใส่ตัดต่อคลิปให้เสร็จเรียบร้อย เราจะนั่งพูดหรือว่าเราจะทำคลิปแชร์ หรือว่าจะทำคลิปธรรมชาติเสียงเพลง relax ยังไงก็แล้วแต่นะ ไปตัดต่อคลิปมาก่อน หลังจากที่เราตัดต่อคลิปมาเราก็มาทำการดาวน์โหลดใส่ YouTube พอเราดาวน์โหลดใส่ YouTube นะ มันก็จะอยู่ที่ วาย ที Studio ใช่ไหมอ่าสมมติว่ารถขอใช้คลิปนี้นะคะอ่าสามสิบสาม นาทีตรงนี้เนาะอ่าคลิปตัวนี้นะคะอ่ารถจะไปทำการตั้งค่ามันนะ ตรงนี้ พอรถทำการตั้งค่านะคะ ไปที่ตัวนี้เนาะ private นะคะ ส่วนตัว เสร็จแล้วเห็นคำว่าส่วนตัวไหมคะ private เนาะ ก็กดตั้งค่าเวลา เราจะต้องกดตั้งค่าเวลานะ พอเรากดตั้งค่าเวลาปุ๊บ อ่ารถจะให้มันรันในวันเสาร์นะคะ อ่า ให้มันรันในวันเสาร์ อ่า เวลานะ เราก็ต้องเลือกเวลานะคะ อ่า เลือกเวลาที่เราคิดว่า เอ้ย จะมีเพื่อนๆเข้ามาดูหรือว่า เวลาที่คุณชอบนะคะ เออ โอเคนะคะ อ่า ตรงนี้เนาะ ตั้งค่าเวลากดตกลง เสร็จแล้วอย่าลืมกดคำว่า อ่า set as premiere นะคะ อ่า ให้กดคำว่า set as premiere พอเรากดคำว่า set as premiere ปุ๊บ เราอย่าลืมเวลาคลิปมันรันลงมานะ พอคลิปมันรันลงมาปุ๊บ มันจะเป็นไลฟ์สดพรีเมียร์นะคะ เราสามารถจะเข้าไปในห้องแชทในการตอบแชทเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วกดออกเซฟไว้นะคะ อ่า ตรงนี้เนาะ อ่า มันก็จะทำการรันของมันตามเวลาที่เราตั้งไว้นะคะ อ่า ถ้าใครได้เข้าไปดูช่องเล็กที่ อ่า ทำอยู่ณตอนนี้นะคะ ช่องที่ทำอยู่ณตอนนี้เนาะ อ่า รถทำแบบนี้นะคะ อ่า ทำเพลง relax ใส่ ตั้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะอ่าเพราะว่าเพลง relax ยังไงก็ต้องมีคนเข้ามาฟังนะบางครั้งเขาก็จะไปเปิดในร้านอาหารในร้านกาแฟในร้านกาแฟ อ่า shop หรือว่าเปิดก่อนนอนเปิดในร้านสปาในร้านนวดนะคะตรงนี้นะอ่าหลายๆคนได้เข้าไปดูแล้วนะคะว่า อ่าไลฟ์ premiere ไลฟ์ยังไงนะคะอ่าเดี๋ยวมันก็จะ run ลงมาของมันนะคะในการไลฟ์ premiere เนาะมันก็จะขึ้นคำว่า premiere เดี๋ยวรถจะลองเข้าไปดูช่องเพื่อนคนไหนที่เขามี premiere มั่งนะคะ อ่ามาดูช่องของโรสนะคะอ่าโรสตั้ง premiere ไว้ใช่ไหมพอเวลาเราเข้ามาเราก็จะเข้าตรงนี้นะคะอ่า live chat นะคะอ่าพอเราเข้า live chat เราก็จะสามารถแชทตรงด้านล่างได้เลยนะคะทุกคนนะเราก็จะสามารถแชทด้านล่างได้เลยนะคะโดยที่เราเป็นเจ้าของช่องนะเราสามารถเข้าไปแชทตอบเพื่อนด้านล่างได้เลยนะคะอ่าหลังจากที่เราทำการไลฟ์สด premiere นะคะอ่าตรงนี้เนาะเราก็จะสามารถเข้าไปแชทตรงนี้ตอบเพื่อนๆได้เลยนะอ่าพอเวลามัน run ลงมานะคะอ่าเราก็จะเห็นว่าเอ้ยมันขึ้นไลฟ์แล้วนะอ่า premiere ขึ้นไลฟ์แล้วนะคลิปของเราขึ้นไลฟ์แล้วนะเออเราจะต้องเข้าไปนะไปตอบแชทเพื่อนๆแล้วก็ปักหมุดไว้นะอ่าสวัสดีแล้วขอบคุณทุกคนนะอ่าเราอยากจะ ตั้งเพื่อนคนไหนเป็นแอดมินก็ได้นะคะในไลฟ์ premiere นี้เราสามารถตั้งได้ด้วยนะอ่าโอเคนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะวันนี้รถก็แค่มาแชร์ ในการทำ ไลฟ์สด premiere นะคะอันนี้จะเป็นเพลงยาวๆนะคะทุกคนหนึ่งชั่วโมงสามสิบสองนาทีโดยคุณจะต้องไปทำการ หาคลิป ไปตัดต่อคลิปไปถ่ายคลิปวิดีโออ่าแล้วทีนี้ก็เอามาทำการตัดต่อให้มันมีความยาว อ่าสักหนึ่งชั่วโมงขึ้นหรือว่า ครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีก็แล้วแต่นะคะอ่าตรงนี้นะคะมาทำการไลฟ์สด premiere เนาะเพื่อทำการเก็บเวลานั่นเองนะคะโดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งไลฟ์สดแบบนี้นะคะอ่าไม่ต้องไปเปิดไลฟ์สดเนาะอ่าไม่ต้องไปนั่งอ่านข้อความ ไม่เลยนะคะอ่า